สำหรับหัวข้อนี้นะครับจะ ให้นักเรียนได้รู้จักความหมายของลำดับนะครับ จะได้รู้ว่าลำดับที่เราจะพูดถึงกันทั้งหมดเนี่ยนะครับมันคืออะไรนะครับ ซึ่งก็จะ ขอนำนักเรียนเนี่ยนะครับย้อนกลับไปถึงความรู้เนื้อหาที่เป็นเรื่องของฟังก์ชันก่อนนะครับ เพราะมันจะสัมพันธ์กันนะครับ ฟังก์ชันโดยทั่วๆไปนะครับเขาก็จะกำหนดรูปนะครับ f(x) เท่ากับเงื่อนไขอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เช่นในที่นี้ f(x) เท่ากับ 3x บวก5นะครับ เมื่อ x เป็นจำนวนจริงใด ๆ หรือเซตของจำนวนจริง เป็นสมาชิกของเซตของจำนวนจริงนะครับ นี่คือรูปทั่วไปของ f(x) ที่กำหนดให้ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเรามี f(x) เราจะสามารถหาค่าของ f(x) เมื่อ x มีค่าต่างๆได้นะครับ อาจจะ x อาจจะเป็นทศนิยมก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเศษส่วนก็ได้ ติด square root ติดอะไรก็ได้นะครับ สามารถแทนค่า x ลงไปตามเงื่อนไขนะครับ เราก็จะสามารถหาค่าได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของเรื่องลำดับเนี่ย มันจะพูดถึงในกรณีที่เราจะต้องแทนค่า x ลงไปเนี่ยเป็นจำนวน นับเท่านั้นนะครับ เป็นจำนวนนับจำนวนนับก็เริ่มตั้งแต่1นะครับ2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ รูปทั่วๆไปครูก็จะขอเปลี่ยนจาก fx กลายมาเป็น fn ก็แล้วกันนะครับ เอา เปลี่ยนจากบรรทัดข้างบนนะครับ ลงมาเป็นบรรทัดข้างล่าง เปลี่ยนแค่ x เป็น n นะครับ ก็จะได้ fn เท่ากับ 3n บวก5นะครับ เมื่อ n เป็นสมาชิกของ เซตของจำนวนเต็มบวกนะครับ ถ้าเรามี fn เอาละเราบีบ ตัวที่จะแทนค่า ลงไปเนี่ยเป็นเฉพาะจำนวนเต็มบวกนะครับ อย่างที่บอกจำนวนเต็มบวกก็คือมันเริ่มตั้งแต่เลข1นะครับ เราก็จะสามารถหาค่าของ f1 ได้นะครับ หายังไงครับ f1 f1 ก็หาได้โดยนะครับ ข้างบนเป็น n ใช่ไหม เปลี่ยน n เป็น1นะครับ เพราะฉะนั้นในเงื่อนไข n อยู่ตรงไหนก็เปลี่ยนมันเป็นเลข1นะครับ ก็จะได้3คูณ1บวก5นะครับ ซึ่งถึงตัวนี้ก็คิดว่าคงคำนวณเลขได้อยู่แล้วนะครับ3คูณ1ก็เป็น3ใช่ไหมครับ3คูณ1เป็น3บวก5ก็กลายเป็น8นะครับ ต่อไปครับ f2 เมื่อกี้ n เป็น1นะครับ คราวนี้เปลี่ยน n เป็น2บ้างนะครับ f2 ก็สามารถหาได้โดยนะครับ เปลี่ยน n เป็นเลข2นะครับ ก็ได้3คูณ2แล้วก็บวก5นะครับ3 2เป็น6 6บวก5ก็ได้11นะครับ ต่อไปถ้าจะหา f3 นะครับ f3 ก็ได้เป็น3คูณด้วย3นะครับ แล้วก็บวกด้วย5นะครับ3 3 ก็เป็น9 9บวก5ก็เป็น14นะครับ แล้วถ้าจะหาต่อก็คงหาได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ f4 ก็เช่นเดียวกัน3คูณด้วย4บวกด้วย5นะครับ n อยู่ตรงไหนเปลี่ยนมันเป็นเลข4แค่นั้นเองนะครับ3 4 12 12บวก5ก็เป็น17นะครับ โอเคนะครับ4ตัวแล้วนะครับ ถ้าตัวต่อๆไปก็อย่างที่บอกก็คงหาได้ไม่มีปัญหานะครับ คราวนี้หลังจากที่เราคำนวณนะครับเมื่อ n เป็น 1 ค่าของ f1 ออกมาก็จะได้8นะครับ f2 ก็จะได้ค่ามาเป็น11 f3 ก็ได้14 f4 ก็ได้17นะครับ ถ้าเราพิจารณาถึงผลลัพธ์ที่ได้นะครับตรงนี้เรียกว่าสมาชิกของ range นะครับถ้าโยงไปที่เรื่องของฟังก์ชันนะครับเราเอาสมาชิกของ range เนี่ยนะครับมาเขียนตามลำดับเริ่มจากค่าของตัวแรกก่อนก็เป็น8ใช่ไหมครับเอามาเขียนเรียงนะครับ เอามาเขียนเป็น8ตัวต่อไปก็จะเป็น11นะครับตัวที่1เป็น8ตัวที่2ก็เป็น11ตัวที่3ก็เป็น14ตัวที่4ก็จะเป็น17นะครับลักษณะการเขียนแบบนี้นะครับเราจะเรียกมันว่า เป็นลำดับนะครับลำดับก็คือเริ่มตั้งแต่ลำดับที่1ลำดับที่2ลำดับที่3ลำดับที่4นี่แหละนะครับโอเคนะครับก็ เกือบจะเข้าในส่วนของเรื่องลำดับแล้วล่ะนะครับอันนี้อธิบายแบบคร่าวๆก่อนนะครับซึ่งไอ้8 11 14 17ตรงเนี้ยนะครับมันก็เป็นค่าที่เกิดจากค่าของ f1 f2 f3 f4 นะครับไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่บอกไอ้เขียนเรียงตรงเนี้ยมันเป็นลำดับแล้วนะครับแต่เนื่องจากสัญลักษณ์แบบนี้มันเป็นเรื่องของฟังก์ชันนะครับเพื่อให้แตกต่างจาก บทที่ผ่านมานะครับให้เป็นเฉพาะเรื่องของลำดับซะก็มีการกำหนดสัญลักษณ์ใหม่ขึ้นมานะครับแทนที่จะเป็น f1 f2 f3 f4 นะครับก็จะเปลี่ยนเป็น a1 a2 a3 a4 นะครับเปลี่ยนรูปเฉยๆนะครับแต่ความหมายมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับโดยที่สัญลักษณ์ a1 ตรงเนี้ยนะครับเราจะตั้งชื่อให้มันว่าเป็นพจน์ที่1ของลำดับนะครับแล้วก็ a2 ก็จะเรียกว่าเป็นพจน์ที่2ของลำดับ a3 ก็จะเรียกว่าเป็นพจน์ที่3ของลำดับ a4 ก็เรียกว่าเป็นพจน์ที่4ของลำดับแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วในกรณีทั่วๆไปนะครับถ้ามองย้อนกลับไปที่รูปทั่วไปของฟังก์ชันเนี่ยนะครับสัญลักษณ์ของพจน์ต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะเขียนในกรณีทั่วๆไปได้เป็น an นะครับ an หรือเรียกว่าเป็น พจน์ที่ n ของลำดับหรือพจน์ทั่วไปนะครับ นี่คือลักษณะภาพรวมๆนะครับที่แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของมันนะครับของลำดับนะ มาดูหลักการครับสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับความหมายของลำดับลำดับก็คือฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซต ของจำนวนนับพวกนี้แหละนะครับ1 2 3 4ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง n นะครับถ้าบอกว่าถึง n นี่ก็คงมีตัวสุดท้ายนะครับหรืออาจจะบอกได้ว่าโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกก็ได้นะครับ ซึ่งลำดับก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆก่อนนะครับมีลำดับจำกัดนะครับลำดับจำกัดก็คือฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซตของ1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆจนถึง n นะครับพูดง่ายก็คือมันมีตัวสุดท้ายนะครับขณะที่ลำดับอนันต์ก็คือ ฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกพอพูดถึงจำนวนเต็มบวกมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับคือมันไปได้เรื่อยๆนะครับถึงเรียกว่าเป็นลำดับอนันต์นะครับ มาดูตัวอย่างครับพิจารณาให้ออกก่อนว่าลำดับที่กำหนดให้ต่อไปนี้เป็นลำดับจำกัดหรือลำดับอนันต์นะครับ ข้อที่1ครับกำหนดลำดับให้มาครับ2 4 6 8นะครับ2 4 6 8พจน์ที่1ในที่นี้ก็เป็น2นะครับพจน์ที่2ก็เป็น4พจน์ที่3ก็เป็น6พจน์ที่4ก็เป็น8ลำดับนี้ก็เป็นลำดับ จำกัดนะครับที่บอกว่าจำกัดถ้าพิจารณาง่ายๆก็คือมันมีตัวสุดท้ายนะครับมันจำกัดอยู่ที่ตัวเนี้ยตัวที่4นะครับเลยเรียกว่าเป็นลำดับจำกัดนะครับ ข้อ2ครับลำดับที่ให้มา1 2 4 8จุดจุดจุดนะครับจุดจุดจุดแบบนี้หมายความว่าไปต่อได้อีกเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปต่อได้อีกเรื่อยๆก็แสดงว่าเป็นลำดับอนันต์นะครับไม่มีตัวสุดท้ายนะครับ ต่อไปครับข้อที่3กำหนดลำดับให้มี1 2 1 3 1 4ไปเรื่อยๆครับจนถึง50นะครับ ลำดับนี้มีพจน์สุดท้ายอยู่ที่เลข50ตรงนี้นะครับมีตัวสุดท้ายให้เห็นนะครับก็แสดงว่าลำดับนี้เป็นลำดับจำกัด นะครับ ต่อไปครับข้อที่4ข้อที่4ให้ลำดับมานะครับ1 3 5 7ไปเรื่อยๆแล้วมีเลข ไอ้ตัวเนี้ยนะครับเหมือนสมการนะครับเหมือนรูปทั่วไปนะครับเป็น 2n ลบด้วย1แล้วก็มีจุดๆๆต่อไปอีกนะครับ มีจุดๆๆต่อไปเนี่ยไม่มีตัวสุดท้ายนั่นหมายความว่าลำดับนี้ก็จะเป็นลำดับอนันต์นะครับ มาดูตัวอย่างต่อมาครับในส่วนของหัวข้อความหมายของลำดับนะครับ กำหนดลำดับ2 4 6 8 10นะครับจงระบุพจน์ที่ของลำดับ คำว่าระบุพจน์ที่ก็คือบอกให้รู้ว่าพจน์ที่1มันคืออะไรพจน์ที่2มันคืออะไรพจน์ที่3คืออะไรนะครับ ก็วิธีทำครับ จากลำดับที่ให้มาตามนี้นะครับเราก็ถ้าดูแล้วตัวแรกก็เป็นเลข2นะครับเราก็จะได้ว่าพจน์ที่1เนี่ยคือ2นั่นเองซึ่งพจน์ที่1สัญลักษณ์ก็คือ a1 นะครับ a1 เท่ากับ2นะครับและพจน์ที่2หรือตัวที่2ก็เป็น4นะครับสัญลักษณ์ของพจน์ที่2ก็คือ a2 นะครับก็จะได้ a2 เท่ากับ4ต่อไปก็ a3 นะครับพจน์ที่3ก็คือ6นะครับ ต่อไปครับพจน์ที่4พจน์ที่4ก็เป็น8และพจน์ที่5ก็เป็น10นะครับโอเค เรียบร้อยนะครับในส่วนความรู้ในหัวข้อของความหมายของลำดับนะครับให้นักเรียนได้รู้ว่าลำดับมันเกิดมาจากฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันที่เอาเฉพาะ ค่า สมาชิกของโดเมนเนี่ยเป็น1 2 3 4 5เป็นต้นไปนะครับจะแทนเฉพาะจำนวนนับลงไปเท่านั้นนะครับ แล้วก็ได้รู้ว่าลำดับนั้นมันแยกออกเป็นลำดับจำกัดแล้วก็ลำดับอนันต์จำกัดก็คือมีตัวสุดท้ายอนันต์ก็คือมันไม่มีตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็รู้จักกับสัญลักษณ์นะครับ A1 ก็ แทนคำว่าพจน์ที่1ของลำดับ A2 ก็แทนคำว่าพจน์ที่2ของลำดับประมาณนี้นะครับ AN ก็เป็นพจน์ทั่วไปนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับนักเรียน อย่าลืมทำแบบทดสอบสำหรับหัวข้อนี้ด้วยนะครับโอเค